สวนทุเรียนพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับ เป็นบ้านพักนะครับ พักได้ครับท่านผู้ชมครับ เนื้อที่3ไร่ 92 ตารางวานะครับ เอกสารโฉนด ขายยกแปลงเพียง 2.5 ล้านบาท ทุเรียนเล็ก 1 ปี 90 ต้น ทุเรียนใหญ่ให้ผลผลิตแล้ว 10 ต้นนะครับ มีสระน้ำ1สระ ทุเรียนวางระบบสปริงเกอร์ เรียบร้อยทุกต้นนะครับ มีบ้านพัก1หลังไฟฟ้า3เฟสนะครับ ที่เรียบสวยเสมอ ห่างจากอบต.วังใหม่ 500 เมตรนะครับ ห่างจากสุขุมวิทเพียง 1 กิโลเมตร พิกัดตำบลวังใหม่ อำเภอนายายอาม จังหวัดจันทบุรีนะครับ แปลงเล็กๆสวนมากนะครับ จะแพงกว่านี้นะครับท่านผู้ชมครับ แต่อันนี้เป็นทุเรียนเล็กนะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็จับต้องได้นะครับ ซื้อมาขายไปก็ได้นะครับ เอาไว้เป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนทุเรียนนะครับ ปลูกบ้านสวยๆสักหลังหนึ่งนะครับ ก็ มีทุเรียน ล้อมรอบนะครับ ก็ตอบโจทย์ครับ แปลงเล็กๆนะครับ น้ำท่าก็ อุดมสมบูรณ์นะครับนี่ครับ3ไร่ 92 ตารางวานะครับ ไม่เปลี่ยวนะครับ มีเพื่อนบ้านครับ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับผม